ไปหาหมอเขาว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อืม
แล้วนี่เฮาก็มากินยาทั่วไป กินยาทั่วไปมันก็ดีขึ้นชั่วคราว
เออ
กินดีชั่วคราวแล้วเฮาก็มากินมาเรื่อยๆแบบว่าเป็นหนูทดลองยาบ่เถาะว่าง่ายๆ
เออ
กินมาพอพอมากินตัวนี้เบิ่งว่าเออ มันกินแล้วมันมันมันมึนมันชา ตอนนี้ขาข้างทั้งสองข้างเนี่ยมันก็ล้าเนาะล้าเบิด มากินยาตัวนี้มันก็เออค่อยๆดีขึ้น แต่ว่ายังบ่หายค่ะ แต่ว่ามันดีขึ้นหลาย
แต่ก่อนย่างได้บ่แต่ก่อน
อ่า แต่ก่อนย่างมันย่างได้อยู่แต่ว่ามันสิลากแข้งลากขาไป
เออ
เฮาสิปล่อยไป มันสิย่างประมาณเก้าสองเก้าแล้วมันจะล้ม
มันมันจะมีความรู้สึกบ่มันมีความรู้สึกในพื้นในในเจ็บบ่
มันมันบ่มีความรู้สึกหยังเลย มันชาเบิด
ชาเมิด
แม่นมันชาตั้งแต่
เป็นมาโดนปานใดแล้วเลย
เป็นมาสิบปีแล้ว
ปี วันนี้หลังจากที่กินอันนี้แล้วแหละมันมันมีความรู้สึกเจ็บ
มันเจ็บ เดี๋ยวนี้เจ็บแล้วเฮาก็เออรู้จักว่าเออชาน่ะมันดีขึ้นหลาย เออดีขึ้นไอ้ตรงอันนี้เฮากับบ่ชาเดี๋ยวนี้ตรงแอวนี่
อ๋อ อ่ะ
มันมาลงจุดลงหัวเข่าลงข้อเท้าเดี๋ยวนี้หัน
โอ้แล้วก็เดินทรงโตได้บ่บัดนี้เดินทรงโตได้บ่
มันดีดีกว่านั้น ได้ แต่ปะไม่คันเท่าได้แล้ว เดี๋ยวนี้หัน
โอ
กำลังเฮียนย่าง
้
ไหนถ้ากาแฟที่คุณทานอยู่มีรสชาติที่อร่อยคุณภาพจากเมล็ดกาแฟที่ดีเยี่ยมและยังช่วยบำรุงสุขภาพร่างกายอีกด้วยวันนี้เราขอแนะนำผลิตภัณฑ์กาแฟ BalansKoffie กาแฟปรุงสำเร็จ BalansKoffie เป็นผลิตภัณฑ์ที่อุดมไปด้วยสารสกัดจากพืชสมุนไพรเกรดพรีเมียมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกายช่วยปรับสมดุลในร่างกายและส่งเสริมสุขภาพผลิตจากเมล็ดกาแฟอาราบิกาเกรดพรีเมียมคั่วบดพิเศษให้กลิ่นหอมกลมกล่อมทั้งยังมีส่วนผสมจากสมุนไพรที่สำคัญอื่นๆเช่นน้ำมันรำข้าวช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจช่วยลดคอเลสเตอรอลคอลลาเจนจากแครอทช่วยในการชะลอวัยและการเกิดริ้วรอยแห่งวัยถั่งเช่าช่วยลดความดันโลหิตชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายเห็ดหลินจือช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายบรรเทาอาการอ่อนเพลียหญ้าหวานช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดบำรุงตับวิตามิน บี หก และ สิบสอง ช่วยบำรุงระบบประสาทลดความเครียดช่วยเสริมการสร้างเม็ดเลือดใบแปะก๊วยช่วยบำรุงสมองและความจำผลส้มแขกช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันและควบคุมน้ำหนักสารสกัดอื่นๆที่จำเป็นต่อร่างกายเช่นลูทีนสารสกัดจากอะเซโรราเชอรี่สารสกัดจากเม็ดองุ่นกระชายดำถั่วขาวและอื่นๆทั้งหมดนี้อยู่ในผลิตภัณฑ์กาแฟ BalansKoffie